ผัดทุกอย่างเข้าด้วยกันใส่ก้อนนี้ลงไปเลยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะมันฉ่ำเนื้อ สวัสดีครับผมปุ๊บปั๊บนะครับจาก Nature Trip Channel อี พี นี้ครับปั๊บจะทำเมนูจากร้านอาหารร้านดังร้านหนึ่งนะครับนั่นก็คือร้าน Pepper Lunch นะครับเมนูที่ปั๊บจะมาทำในวันนี้นั่นก็คือข้าวผัดเนื้อในสไตล์แคมปิ้งครับวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับกระทะที่ปั๊บจะใช้ในวันนี้นะครับเป็นกระทะเหล็กหล่อนะกระทะเหล็กหล่อเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความทนทานมากแล้วก็ ขั้นตอนต่อมาเนี่ย ปั๊บจะใช้ข้าวสารปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหุงกับหม้อสนามหุงเสร็จแล้วจะเอาใส่ลงไปในถ้วยนี้นะเพื่อที่จะได้แบบคว่ำไปแล้วเนี่ยมันจะได้แบบเป็นวงกลมๆสวยๆนี่ ปึ๊บ หยบมันนิดนึงนี่ เวลาไปกินเขาก็จะมีข้าวตรงกลางแบบนี้ใช่ไหมนี่โบ๊ะเข้าไปเลยนี่แบบนี้เห็นป่ะน่ากินป่ะ ทีนี้เนี่ย ปั๊บก็จะใส่เนยนะครับ เนยเนี่ย ใส่ก้อนนี้ลงไปเลยก็ได้นี่ประมาณนี้เนยเนี่ยปริมาณที่ใช้เนี่ยมัน อ่าปั๊บกะเอานะครับแต่ประมาณแล้วเนี่ยมันประมาณแบบเนยที่เป็นแบบก้อนแบบก้อนฉีกแบบนี้ประมาณสามก้อนได้ อ่าแล้วก็ปั๊บจะใช้ข้าวโพดนะปั๊บจะราดอ่าราดข้าวโพดลงไปในนี้ด้วยอ่าข้าวโพดเนี่ยปั๊บจะใช้เป็นข้าวโพดนี้นะครับเป็น นี่ ข้าวโพดนี้นะเป็นข้าวโพดกระป๋องเลยง่ายๆนี่แกะเลยปึ๊บ นี่จะได้ข้าวโพดมาเป็นแบบนี้ ตักไปเลยแล้วก็ เทไปเลยนะนี่ หล่นนิดนึงไม่เป็นไร ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ อันนี้แล้วแต่นะครับไม่มีปริมาณที่ ชัดเจนปั๊บชอบข้าวโพดเยอะหน่อย ตบๆมันนิดนึงแล้วกัน ทีนี้ขั้นตอนต่อมาปั๊บจะใช้เนื้อนะครับเนื้อเนี่ยปั๊บจะใช้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับ เนื้อเสือร้องไห้เป็นเนื้อวัวนะสไลด์เนี่ยอันนี้ปั๊บซื้อจากแมคโคร นี่ สาเหตุที่ปั๊บเลือกเนื้อนี้นะเพราะว่าปั๊บเห็นมันที่มันแทรกอยู่ตามเนื้อเนี่ย เวลาที่เราเอามา ผัดกับกระทะเนี่ยมันจะแบบมีความแบบ ฉ่ำมันฉ่ำเนื้อเออก็เลยเลือกอันนี้เราก็แกะเลยครับ นี่นี่เป็นเนื้อนะเราก็เอาออกมาเลยครับ นี่เห็นปะแล้วก็ ใส่ไปเลย วางไปแบบรอบๆ ขั้นตอนต่อมาครับปั๊บจะโรยต้นหอม พริกไทย หลังจากเราเปิดไฟแล้วนะครับ ปั๊บจะราดด้วยซอส Kikkoman นะครับ นี่เป็นซอสยี่ห้อนี้นะ นี่ ซื้อไปตำกันได้ โอเค จะราดรอบๆไปนะ เคล็ดลับความอร่อย และหลังจากนั้นเนี่ย ปั๊บจะผัดทุกอย่างเข้าด้วยกัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ และเนื้อเราเริ่มสุกแล้วเนี่ย เท่านี้พร้อมรับประทานแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูจากร้านดัง Pepper Lunch ของเรา เมนูนี้มันก็ไม่ได้ทำยากมากนะครับ ปั๊บก็ใช้เครื่องปรุงส่วนผสมเนี่ยไม่กี่อย่างก็ได้เมนูนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ก่อนที่จะชิมเนี่ยปั๊บขอท็อปปิ้งด้วยพริกไทยอีกรอบนึงแล้วกัน แล้วก็โรยต้นหอมผักชีอีกหน่อย โบ๊ะหน้าไปหน่อย แต่งหน้ามันนิดนึงนี่อ่ะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครต้องการความนัวนะ คุณสามารถใส่ซอสเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครกินแล้วเนี่ยรู้สึกอยากจะได้ความเข้มข้นอีกก็เหยาะซอสตรงนี้คลุกข้าวเข้าไปได้อีกนะ มันจะได้ความนัวมากขึ้นนะครับสุดยอด สุดยอด สุดยอด อร่อยมากๆครับมื้อนี้ หมดกระทะ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับและเดี๋ยวพบกับปั๊บได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ